สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการเที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ นะคะ สวทสุพรรณบุรีค่ะ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า MHz นะคะ ควบคุมการผลิตรายการโดยนางสาวสมจิตน้ำค้างค่ะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี เล็กซี่ทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ มาเจอเจอกันวันนี้นะคะ ตรงกับวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราก็เพิ่งจะได้ทราบผลการเลือกตั้งไปหมาดๆถึงแม้ว่าจะยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะคะ ที่ออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะคะ จะเลือกใครไม่สำคัญ แต่ว่าเราได้ออกมาใช้สิทธิ์ของเรานะคะ ตามระบอบประชาธิปไตยเรียบร้อยแล้วนะคะ คงต้องมาดูต่อไปนะคะว่าผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่แทนเราเขาจะดูแลแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้คงจะไม่ได้มาคุยเรื่องของเอ่อการเลือกตั้งสสนะคะ แต่ว่าจะคุยในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำมากกว่าว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งก็ในส่วนของท่านหลายๆท่านเนี่ยคงจะจับตามองอยู่แล้วนะคะ ว่าห่วงนี้เอ๊ะฝนฟ้ามาเนี่ยการบริหารจัดการน้ำบ้านเราจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางด้านของท่านสวอนุศักดิ์คงมาลัยหรือว่าคุณหมอหน่อยนะคะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณเล็กครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะ
เห็นเกริ่นเริ่มต้นขึ้นมาด้วยเรื่องผลการเลือกตั้ง
ค่ะ
เราก็มาลงเอยที่การจัดการน้ำ
<laughs>
<laughs> ก็
ค่ะ
คงเป็นประเด็นที่เพิ่งเมื่อเช้านะครับได้มีการประชุมอนุกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและก็เร่งรัดการปฏิรูปประเทศการ
ค่ะ
ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติในเรื่องของสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ
ก็ก็นำเรียนต่อท่านผู้ฟังด้วยครับว่าขณะนี้ เราก็มีวาระอันหนึ่งที่ทำงานร่วมกันกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เพื่อที่จะ ดำเนินการทำงานวิจัยชิ้นหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสาร
ค่ะ
เพื่อการจัดการน้ำนะครับในพื้นที่ห้าตำบล จะเป็นตำบลองครักษ์ตำบลจระเข้ใหญ่ ตำบลตะค่าแล้วก็ยังไปสาลีกฤษณานะครับทั้งหมดห้าตำบลเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ที่ผมเคยเล่าแล้วมั้งคุณเล็กคงพอจำได้
ใช่ค่ะ
เป็นพื้นที่ทางฝั่งฝั่งตะวันออกของแม่น้ำท่าจีนนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าทุกตำบลในเขตอำเภอบางปะมาถูกประกาศเป็นเขตน้ำท่วมและก็ประกาศเป็นเขตน้ำแล้งสลับกันไปตลอดทั้งปีนะครับก็ก็จะมีคนบอกว่าเขาประกาศก็เพราะว่าจะเอางบมาช่วยเหลือมันก็เป็นเรื่องจริงก็เพราะว่าเนื่องจากว่า
ค่ะ
กระบวนการของการจัดการเนี่ยของคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยไม่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็ไม่สามารถจะจัดการได้ด้วยแค่งบประมาณภาครัฐลงไปทำถนนลงไปทำคันกั้นน้ำลงไปทำโน่นทำนี่เพียงอย่างเดียวแต่ยังจะต้อง เอ่อสามารถที่จะ ดำเนินการอื่นๆนะครับให้สอดคล้องแล้วบังเอิญที่ผมเรียนว่าผมก็ไปดูงานที่อื่นมาแล้วแล้วเขาก็ทำสำเร็จมาแล้ว
ค่ะ
ตรงนี้ให้รูปธรรมความสำเร็จที่มีอยู่เนี่ยมันไม่มีอะไรมากไปกว่าการเข้ามามีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน แล้วจากการวิจัยจากการติดตามจากการศึกษาเนี่ยเราจะพบว่าที่ทางภาครัฐพูดว่ามีส่วนร่วมทางท้องถิ่นบอกมีส่วนร่วมนะยังไม่มีส่วนร่วมที่แท้จริง
อืม อืม
เพราะว่าการการมีส่วนร่วมต้องสื่อสารสองทาง
ค่ะ
ต้องมีเสรีภาพต้องมีอิสรภาพต้องไม่ขึ้นต่อต้องมีความคิดเห็นที่สามารถที่จะรับรู้แก้ไขปัญหากันได้ไม่ใช่เพียงแค่ว่า สื่อสารเพียงทางเดียวที่มันเป็นนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเราก็เลยมีความร่วมมือกับทางสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำอีกแห่งหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการนำเอาแกนนำของทั้งห้าตำบลเนี่ยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เป็นภาคประชาชนภาคองค์กรชุมชนเนี่ยนะครับอย่างเช่นกลุ่มผู้ใช้น้ำหรือว่าส่วนที่เป็นผู้ประสานงานขององค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับจะเป็นอบตทั้งสี่แห่งห้าแห่งนี้ก็ดีนะครับเช่นทำงานด้านช่างบ้างเรื่อยซึ่งเท่าที่ผมสัมผัสมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยทุกแห่งเนี่ยมีมีเจตนาดีร่วมกันเลยถ้าเกิดเราลงไปสามารถจัดการได้เนี่ยมันความหมายคือมันไม่ใช่ไปจัดการให้น้ำมันลดหรือให้น้ำมันเพิ่ม
ค่ะ
แต่จัดการให้สภาพความเป็นอยู่และวิถีชีวิตของเราเนี่ยอยู่กับมันได้และสามารถ
อืม
ปรับปรุงนะฮะเพื่อให้มันมีความสอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงได้มากขึ้น
ค่ะ
เช่นถ้าต้องการให้น้ำมาก่อนมาทีหลังยังเกี่ยวข้าวไม่เสร็จก็สามารถที่จะประสานเพื่อต่อรองกันได้
อืม
หรือว่าจะมีว่าน้ำมันมาเต็มทุ่งเลยก็ต้องสามารถที่จะ ส่งเสริมการมีอาชีพใหม่ๆหรืออะไรทำนองนี้ซึ่งหลายๆเรื่องเนี่ยมันอาจจะยังมองไม่เห็นแล้วก็ต้องนำเรียนว่าต้องกราบเรียนท่านผู้ฟังที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยอาจจะบอกโอ้หมอนุสาสเป็นหมอแล้วจะไปรู้เรื่องอะไรไม่ได้ไปเป็นชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ก็จริงครับต้องก็ต้องกราบเรียนว่าไม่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 ได้ชำนาญหรืออะไรตรงนั้นแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ย
อืม
ที่ศึกษามาแล้วก็เห็นชัดเจนประเด็นชัดเจนก็คือว่าเรามีพี่น้องท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านช่วยดูแล เรามีท่านนายกอบตมีสมาชิกอบตช่วยดูแล แต่เรายังไม่สามารถที่จะจัดสภาพแวดล้อมแล้วก็สภาพวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องให้สอดคล้องกับความเป็นจริงที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
แล้วความเป็นจริงที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย เขาเขาว่ากันรู้ไหมว่าคนในโลกนี้ ทั้งหมดทั้งโลกเลยนะครับคุณเล็ก
ค่ะ
เหมือนไก่ที่อยู่ในเข่งนะ
อือฮึ
มีปัญหาก็มาจิกมาตีกันเอง ตายกันไปมั่งไม่ตายกันมั่งอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า ไม่ได้มองเลยว่าไอ้สิ่งที่มันเอ่อเป็นภัยคุกคามที่มาอยู่กับตัวเราอะวันเนี้ยสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปเยอะมากใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราก็มีชะตากรรมในเรื่องนี้เรื่องเดียวกัน วันก่อน ฟ้าผ่าเปี้ยนเดียวเท่านั้นเนี่ยก็ไฟดับกันทั่วกันหลายอำเภอเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรืออะไรทำนองเนี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราต้องปรับตัวกันเข้ากับสิ่งแวดล้อมแล้วทั้งโลกเขามีการพูดคุยกันถึงเรื่อง เอส ดี จี Sustainable เอ่อ
อืม
Global อะไรนะฮะ Sustainable Development นะฮะซึ่งมันเป็นเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืน นะฮะที่ทำให้เราจะได้ช่วยกันดูซึ่งมันอาจจะไกลตัวแล้วก็ไม่สอดคล้องเพราะว่าทุกคนก็จะบอกว่าโอ้ยแค่ปัญหาเฉพาะหน้าทำมาหากินรายวันนี้ก็จะแย่อยู่แล้วยังจะมาให้ทำโน่นทำนี่ทำนั่นไม่ใช่หน้าที่ของฉันเป็นหน้าที่ของอบตเขารับเลือกมาแล้วเป็นหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นหน้าที่ของนายอำเภอเป็นหน้าที่ของจังหวัดเป็นหน้าที่ของ และเป็นหน้าที่ของสสสว
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีใครรู้ว่าแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีความแวดล้อมที่ไม่เหมือนกันถูกไหมครับ ดังนั้นทำอย่างไรที่เราจะช่วยเหลือดูแลกันได้โดยทำให้สามารถที่จะรองรับกันได้มากที่สุดยกตัวอย่างถ้าเป็นผู้เปราะบาง ถ้าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุมากๆผู้พิการติดเตียงหรืออะไรที่อยู่ในพื้นที่เราก็ต้องมีกลไกลงไปช่วยดูแลใช่ไหมครับเด็กเกิดใหม่ก็จะต้องมีสวัสดิการมีอะไรต่ออะไรให้เขาเติบโตแล้วก็มีสิ่งที่เขาสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ด้วยดีซึ่งตรงนี้เนี่ยเห็นหลายๆพรรคการเมืองเขาก็
ค่ะ
อะไรล่ะฮะหาเสียงกันเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราก็คงได้เห็นซึ่งมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ในแง่ของการที่จะใช้ทรัพยากรของประเทศเพื่อไปบำรุงทรัพยากรมนุษย์ในยุคใหม่ ให้เขามีสภาพทางร่างกายจิตใจ ที่ดีแต่มันก็ยังต้องรวมไปถึงเรื่องของศีลธรรมในเรื่องของการศึกษาหรือความรู้ความเข้าใจในยุคใหม่อีกใช่ไหมครับเอ๊ะวันนี้คุยเครียดไปไหมเนี่ยเลย
ค่ะ ก็ จะได้มีการสร้างความรู้ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนได้ได้ค่ะคุณหมอคะ
บังเอิญบังเอิญผมค่อนข้างมั่นใจอะว่ามันทำได้แล้วก็
ค่ะ
ผู้ที่เป็นพระเอกจริงๆเนี่ยก็คือผู้นำชุมชนที่เป็นผู้นำธรรมชาติ
ค่ะ
หรืออาจจะเคยเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านมาก่อนเคยเป็นอบตมาก่อนหรืออะไรแล้วก็มารวมตัวกันแล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นกลไกขององค์กรของตัวเองที่มันอยู่ในชุมชน
อืม
อยู่ในหมู่นั้นหมู่นี้แล้วก็ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เป็นเกี่ยวข้องกับอาชีพหรืออะไรซึ่งจะทำให้การรวมตัวแล้วก็ไปพูดคุยกับทางภาครัฐเนี่ยง่ายขึ้น
ค่ะ
หน่วยงานรัฐที่เขามีหน้าที่ต้องมานั่งส่งเสริม จะเรื่องการค้าขายเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ชุมชนหรืออะไรตอนนี้อะไรได้หมดเลย
อืม
นะครับหรือเกษตรหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าที่ผ่านๆมาหลายสิบปีเนี่ยต้องย้ำนะครับ ไม่ว่ารัฐบาลไหนไม่มีใครเก่งกว่ารัฐบาลไหนแต่ว่ากลไกของเรามันอุ้ยอ้ายจนกระทั่งทำให้การสื่อสารมันเป็นทางเดียวก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดความเข้มแข็งได้ถึงได้บอกว่ามีตำบลที่เข้มแข็งจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณสักเพียงแค่หนึ่งในสี่ของตำบลทั้งหมดเองนะคุณเล็ก
ค่ะ
ทั่วประเทศความหมายก็คือภาคประชาชน สามารถจะมีกลไกองค์กรชุมชนและทำให้อะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
ทั้งทางฐานทางด้านท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือทางด้านอบตสมาชิกอบตเนี่ยท่านทำงานร่วมกันอย่างสนุกสนานมีความสบายใจ นี่แหละที่เรียกว่าสื่อสารสามัคคีสร้างสรรค์แล้วก็สร้างอะไรนะสังคมสันติอารยะไม่ต้องมานั่งทะเลาะกัน
ค่ะ อืม
เวลาเลือกตั้งทีนึงเลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งเล็กทะเลาะกันหมดเพราะว่าคนนั้นจะไปสายนี้คนนี้จะไปสายนั้นแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วคนที่อยู่ในชุมชนต้องร่วมมือกัน
ค่ะ
การผู้ฟังที่ฟังอยู่แล้วก็คงพอจะมองออกไปรอบๆด้านได้ใช่ไหมครับเห็นด้วยกับสีนั้นเห็นด้วยกับพรรคนี้อะไรต่ออะไรพอคุยออกมาเท่านั้นไปเจอคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเราก็จะมาตามชุดความคิดเลยว่าถ้าคนนั้นไม่เห็นด้วยนี่จะต้องอย่างนี้อย่างนั้นอย่างประชาธิปไตยเราต้องเอ่อเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับจะขายความคิดจะจูงใจจะเชื่อมโยงหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องฟังกันแต่ว่ามันก็จะมีชุดความคิดที่มาในลักษณะที่ว่าถ้าหากว่าคนอื่นไม่เห็นด้วยกับตัวเองคนนั้นผิดหมดมันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยละ
ค่ะ อืม
เรื่องพวกนี้รวมทั้งที่ว่าถ้าจะขอให้เขาเห็นด้วยเนี่ยมาว่าเขาซะก่อนตรงนี้แล้วมันก็จะทำให้เขาเห็นด้วยยากตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นนะครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นการที่เราจะตำหนิติติงอย่างเช่นส่วนราชการหรืออะไรต่อก็ไม่ได้ไปว่าตัวบุคคลแต่ดูเชิงระบบ
ค่ะ
ดูเชิงกลไกดูเชิงกระบวนการที่เขาทำอยู่แล้วมันใช่ไหมไม่ใช่เนี่ยมาฟังกันหน่อยไหมมาช่วยกันดูแลหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ว่าเพราะว่าพี่น้องข้าราชการทุกท่านท่านก็หวังดีแล้วก็ทำอยู่ตามระบบแบบนั้นเนี่ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ปีนี้เลยคิดว่าเหมือนกันว่าถ้ามีโอกาสจะจะเข้าไปอยู่ในกรรมาธิการงบประมาณสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะไปดูนะฮะว่า
ค่ะ
พัฒนาการเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่า
อืม
เราจัดสรรไม่ค่อยจะลงเนื้อลงตัวกันเท่าไหร่แล้วบางทีก็บางที่ก็ไปเหลือบางที่ก็ไปขาดไม่พอกัน
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือว่าปัญหาทั้งหมดมันแก้ได้ไม่หมดหรอกถ้าพี่น้องประชาชนในชุมชนไม่ทำแผนเอาไว้เองเขาเรียกว่าแผนชุมชนซึ่งเป็นเรียกว่าแผนหมู่บ้านแผนตำบล
ค่ะ อืม
แล้วก็มารวมกันเป็นแผนอำเภอแผนจังหวัดแล้วก็ทำร่วมกัน
ค่ะ
ตรงนี้เป็นเรื่องที่กลไกของสหกรณ์ชุมชนตำบลกำลังดำเนินการกันอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็มี
อืม
อำเภอตำบลที่สำคัญสำคัญในจังหวัดสุพรรณบุรีของเรามีหลายแห่งที่ให้ความสนใจถึงแม้ว่าส่วนใหญ่ท่านจะไปดูในเรื่องของบ้านที่ดินเออโทษนะบ้านแล้วก็ที่อยู่อาศัยหรือโครงการบ้านพอเพียงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ประเด็นหลักเหมือนกันนะคะ ต้องเป็นโจทย์ให้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาก็ต้องมาเชื่อมต่อแล้วก็สานต่อในเรื่องราวตรงนี้นะคะ คุณหมอคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเดี๋ยวก็คงไปตามดูกันแล้วก็คงได้ให้ข้อเสนอแนะกันอะไรกันเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
รัฐบาลเนี่ยก็ต้องทำในเชิงนโยบายแล้วก็กำหนดกลไกผ่านกระทรวงต่างๆผ่านเจ้ากระทรวงซึ่งเป็นรัฐมนตรีและผ่านปลัดกระทรวงซึ่งเป็นข้าราชการประจำ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็นำเอานโยบายเหล่านั้นเนี่ยลงมาให้ถึงระดับกรมกองแล้วก็มาส่วนราชการภูมิภาคผ่านจังหวัดผ่านผ่านการควบคุมดูแลกำกับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่ง
อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นกลไกใหม่ในการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ซึ่งหลายเรื่องก็อาจจะเกิด เป็นสิ่งที่ดีๆใหม่ๆนะครับในการปรับปรุงเพราะว่าจากการเลือกตั้งสี่ปีครั้งหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญก็ก็กราบเรียนท่านผู้ฟังนะครับอย่างวุฒิสภาเองเนี่ยก็ปีหน้านะครับก็จะหมดวาระ
ค่ะ อืม
ก็จะอยู่ไปจนกระทั่งถึงประมาณเดือนพฤษภาหลังจากนั้นก็จะมีกระบวนการของการเลือกกันเองนะครับยกเว้นว่าถ้าเขาไปมีสสรไปตั้ง
ค่ะ
ร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันก็จะมีประเด็นหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับว่าจะมีสวไหม
ค่ะ อืม
ควรจะมีแค่สภาผู้แทนราษฎรอันเดียวหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
ตัดสินแล้วตัดสินเลยนะเกิดมีปัญหาแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืม
วันนี้มีการประชุมกันก็ยังมีการพูดว่าหลายประเทศทั่วโลกมีสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็มีสภาสูงหรือสภาผู้วุฒิสภาเนี่ย
ค่ะ
เอาไว้สำหรับให้ช่วยกันดูติติงเพื่อดูความรอบคอบ
อืม
กึ่งอนุรักษ์นิดๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าสุดขั้วจนไม่พัฒนาเพราะผมเองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าผมมีประเด็นเรื่องของการปฏิรูปต้องเปลี่ยนแปลงเยอะแยะเต็มไปหมดรอบตัวนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ทุกพรรคการเมืองเสนอไว้เนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นประเด็นปฏิรูปทั้งหมดแต่ถ้าจะเป็นมองในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติกลายไปเป็นปัญหาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ยากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเขาก็วางกลไกไว้ในลักษณะนี้ทั้งหมด
อืม
แล้วมันจะดีด้วยซ้ำไปว่าถ้าแผนยุทธศาสตร์ชาติถึงปี
อืม
สองพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยซึ่งผมจะอายุ แปดสิบเอ็ด เนี่ยเนาะก็เลย
ค่ะ
<laughs> ก็จะทำให้เราได้รอรอเห็นอีกสิบ สิบกว่าปีนะครับว่าเออมันจะเป็นไปตามนั้นไหมแล้วมันก็จะมีแผนย่อยแผนแผนละห้าปีห้าปีห้าปีเราก็จะได้เห็นกันแล้วว่ากลไกเนี่ยมันมาเอื้อแค่ไหนแล้วก็ลูกหลานเราอีกสิบห้าปีข้างหน้าเนี่ยวันนี้เขาห้าขวบวันนี้เขาก็เลือกตั้งได้แล้วเนี่ยก็เช่นเดียวกับที่ผ่านมานี่เนาะ
อืม อืม ค่ะ
เราก็จะได้เห็น บทบาทใหม่ๆของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่สำคัญนะคุณเล็ก
ค่ะ
ต้องสื่อสารต้องสร้างความเข้าใจกันแล้วก็ต้องให้เห็นข้อเท็จจริงว่าเราเนี่ยไม่ได้มีแต่ไก่ในเข่งเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ
เรายังมีคนนอกเข่ง นะครับเรายังเหมือนกับว่ามีคนเขายกตัวอย่างตัวเล็กว่าเอามดดำสองร้อยตัวเอามดแดงสองร้อยตัวนะครับไปใส่ไว้ในโหลเดียวกัน มันจะเกิดอะไรขึ้นครับคุณเล็ก
อืม ก็จะกัดกัน
มันก็อยู่ของมันไม่ยังยังยัง
<laughs> ยังไม่กัด
ยังไม่ยังไม่กัด
ออกคนละโหล ค่ะ
เออต้องมีคนต้องไม่อยู่ในโหลเดียวกันครับเขาก็ต่างคนต่างอยู่อยู่แบบเงียบๆอยู่แบบสงบแต่พอเมื่อไรก็ตามพอมีคนไปเขย่าขวดเท่านั้นได้เรื่องเลยฮะ
อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ
มดกัดกันตายหมดทั้งขวดเลยอันนี้เป็นเรื่องจริง
อืม
บอกให้รู้ว่าคนที่อยู่รอบนอกเนี่ย
อ๋อ
ใครบ้างล่ะ ต้องย้ำนะครับมหาอำนาจเยอะแยะเต็มไปหมดเลยตั้งแต่สมัยเอ่อก่อนเอ่อยุคอยุธยาที่ซ้ำไปจำได้ไหมครับสมเด็จพระนครินทร์หรือว่ามาแม้กระทั่งในช่วงรัชกาลที่สามมาช่วงรัชกาลที่หกหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยล้วนห้าหกเจ็ดเนี่ยล้วนแล้วแต่มีส่วนเกี่ยวพัน
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนี่ก็ต้องย้ำว่าสถาบันหลักของชาติเราเนี่ยที่เป็น ส่วนที่ช่วยทำให้ความมั่นคงของเรายังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเห็นไหมฮะ
อืม
สถาบันหลักของชาติถูกทำลายเนี่ยยังแหละ
อืม
อ่าตรงนี้คือประเด็นที่บอกว่าเอ๊ะแล้วทำไงตอนนี้เขาเจริญก้าวหน้าไปถึงไหน นี่คือประเด็นที่อาจจะอาจจะไปถึงการเมืองนิดนึงนะครับแต่ว่าผมก็จะเชื่อมโยงย้อนกลับมาว่าวันที่สามสิบฮะวันที่สามสิบพฤษภานี้
ค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตสุพรรณบุรี อ่ากรรมาธิการ สิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคนี่ก็จะมาจัดเสวนากันด้วยเรื่องของสิทธิชุมชนในเรื่องของการสื่อสารนะครับเพื่อการใช้เทคโนโลยีมาในการจัดการน้ำและก็จัดการวิถีชีวิตของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีผู้แทนที่สำคัญสำคัญจากทั้งห้าตำบลเนี่ยมาแลกเปลี่ยนพูดคุยเราเคยมาจัดไปแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยจะเฟ้นหาเลยครับว่าหลังจากการจัดวันที่สามสิบไปเนี่ยก็จะมีผู้แทนจากแต่ละตำบลเนี่ยไปสักประมาณ สามถึงห้า ท่านนะฮะไปที่สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ
ค่ะ
ก็จะไปเรียนรู้ว่าเออเขามีเครื่องไม้เครื่องมือกันยังไงแล้วเราจะใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของน้ำยังไง แล้วก็จะมีทางด้านของทางท่านที่อยู่ชลประทานนะฮะท่านที่อยู่เกษตรหรืออะไรต่ออะไรที่เป็นข้าราชการก็จะมาร่วมบูรณาการเรื่องเหล่านี้ด้วยพอถึงเวลานะครับเราก็จะสามารถที่จะจัดการเรื่องราวเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น เพราะเท่าที่ลงพื้นที่มาแล้วครั้งหนึ่งมีการเสวนาครั้งแรกมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย
อืม
ท่านนายกของแต่ละพื้นที่ชอบใจมากเพราะเห็นด้วยแล้วก็พร้อมที่จะเข้าร่วมมือเพราะว่าท่านก็ต้องทำหน้าที่ดูแลสารทุกข์สุขดิบให้กับประชาชนด้วยอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันต้องใช้ ไอ ที ให้เป็นประโยชน์ใช้มือถือให้เป็นประโยชน์แล้วเราจะได้รู้เลยว่าตอนนี้น้ำตรงนี้เป็นอย่างนี้อ้ออีกอันนึงยกตัวอย่างเช่นในพื้นที่แถบนั้นเนี่ย
ค่ะ
จะมีลำรางสาธารณะก็ดี จะมีบึงสาธารณะอะไรก็ดีซึ่งเราก็จะได้รู้เลยว่าพอเอ่อตรงนั้นมันตื้นเขินมันยังไม่ได้ทำอะไรแล้วเราจะหาทางที่จะเอาตัวช่วยจากตรงไหนมาโดยทำได้เลยทันทีโดยไม่ต้องตั้งงบประมาณได้ไหมหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
นะครับมันมีกรรมวิธีหลายที่เขาทำมาได้ประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็อยู่ที่เนื้อหาสาระของภูมินิเวศของแต่ละที่แต่เขาเชื่อมโยงกันในห้าตำบลขนาดจัดครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็มีพี่น้องที่มาจากทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำท่าจีนอยู่ทางฝั่งโน้นตำบลบางปลาม้าบ้างอะไรบ้างท่านก็มาอดทนบอกว่าทำไมไม่ไปจัดให้เขาทางโน้นบ้างล่ะอะไรเงี้ย ซึ่ง
อืม
ถ้าถ้ามองในมุมมองของการบูรณาการแล้วก็ที่สำคัญนะครับเล็ก
ค่ะ
เรากำลังดำเนินการสิ่งเหล่านี้ด้วยด้วยศาสตร์ราชา
อืม
เริ่มต้นจากให้ทุกคน ที่สนใจเข้าร่วมเนี่ยเริ่มด้วยการช่วยตัวเองก่อน
อืม
เรามาร่วมมือช่วยกันเองก่อนการเริ่มต้นช่วยตัวเองก่อนนะบ้านเราครอบครัวเราเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วพอเราช่วยตัวเองด้วยตัวของเราเองแล้วเราก็ไปร่วมมือกับบ้านใกล้เรือนเคียงนะฮะในหมู่บ้านเดียวกันแล้วก็ร่วมมือกันเองก่อนเสร็จแล้วเราก็พบว่าโอ้เรื่องนี้มันทำยากโอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกลไกนี้หน่วยงานนั้นหน่วยงานเวลามารวบรวมแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้มันจะทำให้เกิดพลัง เกิดน้ำหนักในการที่จะนำเสนอข้อมูลที่เป็นจริง ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้การวางแผนงบประมาณหรืออะไรต่ออะไรไม่ว่าจะเป็นอบตหรือว่าจะเป็นเทศบาลหรือจะเป็น อาจจะไปแตะมือขออบจหรืออะไรมาก็มีข้อมูลมีเหตุผลทั้งหมดเลย
ค่ะ
อันนี้
อืม
วิธีการในการแก้ปัญหามันจึงจะเป็น ไปด้วยความยั่งยืนวันนี้มันอาจจะแก้ไม่ได้หมดหรอกแต่ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่า ในขณะเดียวกันเราก็สามารถปรับตัวของตัวเราเองให้มีการช่วยตัวเองได้มากขึ้นแต่เช่นเดียวกัน
ค่ะ
การที่เราช่วยตัวเราเองไม่ใช่ จนกระทั่งเราช่วยจนเราหมดแรงแต่เราก็ต้อง
อืม
ได้รับความช่วยเหลือจากกลไกของ ทุกๆระดับตั้งแต่ท้องถิ่นขึ้นมาด้วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักนะ
เครียดไหมเครียดไหม
ค่ะ <laughs> กำลังจับประเด็นอยู่ว่าในส่วนนี้เนี่ยถือว่า สุพรรณบุรีของเราก็มีความคืบหน้าในเรื่องของการจัดการน้ำโดยที่ทางด้านของคณะกรรมาธิการเนี่ยจะได้ลงมาพื้นที่ช่วยพี่น้องประชาชนอีกทางหนึ่งนะคะนอกเหนือจากในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ก็เป็นเป็นเป็นช่องทางคล้ายๆกับเป็น
ค่ะ
pilot project อะครับ
ค่ะค่ะ
ขณะเดียวกันก็ยกตัวอย่างเช่นที่ที่แล้งๆแบบที่หมู่เก้าวัดเขากำแพงตำบลดอนคาอำเภออู่ทองเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ท่านหลวงพ่อท่านก็มีเมตตาสูงมากใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยกันครับทำเรื่องของศูนย์เรียนรู้นะครับ
อืมค่ะ
เพื่อเชิญชวนพี่น้องที่แต่ละบ้านก็อาจจะมีปลา มีอะไรต่ออะไรเนี่ยมาทำน้ำปลาร้านะครับส่งออกกันไปเรียนรู้กันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องใหม่ๆที่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขาเคยทำกันมานานแล้วแต่ว่าขาดการจัดการ
อืม
สิ่งที่เราได้ทำสำเร็จไปแล้วแล้วก็น่าชื่นใจมากที่สำคัญก็คือได้ไปแนะนำทำให้เขาทำเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินแล้วก็มีชาวบ้านที่เขามาบอกว่าเนี่ยที่แนะนำไว้แล้วก็หลวงพ่อท่านลงไปช่วยสนับสนุนเอารถแบ็คโฮไปด้วยอะไรด้วยแต่บางที่เนี่ยทำให้เกิดธนาคารน้ำใต้ดินมันได้ผลนะฮะ มันดึงน้ำมากลับลงไปข้างล่างแล้วน้ำบาดาลของเขาน้ำใต้ดินที่เขามีอยู่มันไม่ขาด
ค่ะ
ตรงนี้คือประเด็นที่ทำให้เห็นว่ามันทำวันนี้เห็นผลวันนี้ขอเพียงอย่างเดียวให้เข้าใจว่าเราใช้ศาสตร์พระราชาแล้วก็ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงน่ะในเรื่องการเป็นหลักยึด
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ใช้เทคโนโลยีใช้วิทยาศาสตร์ใช้การสื่อสารใช้การจัดการแล้วก็ใช้สายตาจากบุคคลภายนอกเข้ามาช่วยเสริมมาเติมให้ว่าส่วนไหนที่ขาดส่วนไหนทำไม่ไหวก็บูรณาการเอาหน่วยงานเข้าไปช่วยนะครับเลย
ค่ะค่ะค่ะช่วงท้ายค่ะคุณหมออยากจะฝากอะไรเป็นพิเศษเพิ่มเติมไหมคะ
ก็เป็นช่วงที่ทุกคนอาจจะจดจ่อ แล้วก็แฮงก์มาจากวันที่วันอาทิตย์ที่สิบสี่ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ไม่ว่ารัฐบาลไหนจะเข้ามานะครับทุกคนก็จะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอยู่ภายใต้กฎหมายแต่ว่าสิ่งที่แต่ละรัฐบาลจะไม่เหมือนกันก็คือการใช้นโยบายที่ตัวเองได้แถลงเอาไว้กับประชาชนนะครับซึ่งถึงเวลานั้นเนี่ยเปิดสภารัฐบาลมีนายกมีคณะรัฐมนตรีเขาก็จะต้องมานำเอาร่างนะฮะนโยบายภาพรวมของก็อาจจะต้องมาหลายพรรคการเมืองใช่ไหมครับก็จะมามานำเสนอมาแสดงต่อที่ประชุมรัฐสภาก็จะต้องมีการให้ข้อคิดเห็นกันอะไรต่ออะไรกัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ครับถ้าท่านผู้ฟังมีข้อคิดเห็นมีข้อเสนอแนะนะครับที่จะทำให้ทางฝ่ายผมซึ่งเป็นสวนะครับสามารถที่จะเอาไปใช้แล้วก็ประมวลเนี่ยเราก็สื่อสารไปได้ก็ยินดีนะครับเพราะว่าผมเองผมทำในเรื่องของทางด้านการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนผ่านองค์กรชุมชนในหมู่บ้านในตำบลมาเป็นสภาองค์กรชุมชนของตำบล
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วตรงนี้คือประชาธิปไตยจากฐานรากเป็นประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมที่ไม่จำเป็นต้องเลือกตั้ง
อืม
หรือว่าไปเป็นสนับสนุนกระบวนการของการเลือกตั้งอบตสนับสนุนของการเลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านสนับสนุนการเลือกตั้งสภาที่ใหญ่ขึ้นมาก็ได้ตรงนี้จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ในสภาวะที่มีความรู้ความเข้าใจที่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับคุณเล็กครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะยังไงวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านสวอนุศักดิ์คงมาลัยอย่างสูงเลยนะคะ
ขอบคุณครับวันนี้มาแบบเครียดๆหน่อยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็มีความเข้าใจในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนิดนึงแล้วกันค่ะท่านผู้ฟังเพราะว่าส่วนสำคัญที่สุดเนี่ยอย่างที่คุณหมอหน่อยหรือว่าท่านสวอนุศักดิ์ได้กล่าวไว้เนี่ยความเข้มแข็งของชุมชนมีส่วนที่จะทำให้การขับเคลื่อนแผนงานต่างๆในชุมชนของเราเนี่ยสามารถที่จะบรรลุความสำเร็จแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะคะทำให้เราสามารถแก้ไข ปัญหาความเดือดร้อนได้อย่างยั่งยืนโดยเฉพาะเรื่องของน้ำนะคะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะสำหรับคนกลุ่มทำงานที่จะเป็นในส่วนของผู้แทนนะคะจากองครักษ์จากจระเข้ใหญ่จากตะค่าจากสาลีแล้วก็จากกฤษณาด้วยนะคะวันนี้เจ้าของรายการเที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ หมดเวลาลงแล้วค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับฟังนะคะกลับมาเจอเจอกันได้ใหม่ในวันอังคารหน้านะคะศูนย์ สาม ห้า เก้า หก เก้า หก เก้า ห้าและศูนย์ สาม ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้าลาไปก่อนแล้วสวัสดีจ้า